สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทุกคนจ้าที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ช่วงนี้แถวบ้านป้าแอ๋วนะจ้าฝนตกดีดีจ้าเพื่อนๆจ้ามาถ่ายคลิปอยู่คอกหมูนี่ก็แบบจืดๆแฉะๆแหน่จักหน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะป้าแอ๋วจะนำเรื่องเกี่ยวกับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะจ้าที่เป็นสายเลือดเดียวกันเนาะเอามาผสมพันธุ์กันเพื่อผลิตลูกให้เฮาจั่งซี้นะจ้ะมันมีผลเสียแนวใด ป้าแอ๋วนำเรื่องนี้มาเว้ามาคุยสู่กันฟังก็เพื่อว่าเป็นการแนะแนวศึกษาเนาะจ้ะสาระความรู้ให้เพื่อนๆที่สนใจอาชีพการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะก่อนจะลงทุนไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงคอกประจำฟาร์มเนาะจ้ะเพื่อผลิตลูกหมูสร้างรายได้ให้กับเราเนาะ สำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะจ้ะก็จะบ่รู้เนาะก็เคยถามป้าแอ๋วอยู่ว่า โดยธรรมชาติแล้วเนาะหมูนั่นมันก็ผสมพันธุ์กันได้อยู่แล้วคือตามธรรมชาติบ่มีไผไปกำหนดดอกว่า เป็นลูกพ่อแม่เดียวกันผสมพันธุ์บ่ได้เนาะจ้ะแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาผสมพันธุ์กันได้อยู่แต่ว่าถ้าเราจะเอามาเลี้ยงแบบผลิตลูกหมูขายเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า การที่ว่าเป็นสายเลือดเดียวกันนี่ ผลผลิตที่ได้หมายถึงลูกหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ามันมีผลกระทบมีผลเสียหลายอย่างเนาะจ้ะหนึ่งเนาะ ลูกหมูที่ได้นั่นจะเป็นลูกหมูที่บ่ค่อย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะ สองเนาะจ้ะบัดนี้การผสมพันธุ์แต่ละรอบเนาะจ้ะ จำนวนลูกหมูที่ได้แม่หมูคลอดออกมาจะได้ในปริมาณจำนวนที่บ่หลายโตเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ บัดนี้สามเนาะจ้ะลูกหมูที่เป็นการผสมพันธุ์สายเลือดเดียวกันเนาะจ้ะจะเป็นลูกหมูที่ว่าเลี้ยงนานใหญ่สุขภาพบ่ค่อยดีป่วยบ่อยอาจจะท้องเสียหรือเป็นไข้เนาะจ้ะ บัดนี้ เวลาเราแยกเนาะจ้ะรุ่นหย่านมก็จะเลี้ยงนานใหญ่ขุนนานใหญ่เนาะจ้ะให้กินอาหารเม็ดโปรตีนสูงหรือว่าจะให้กินอาหารเสริมเนาะจ้ะเพิ่นก็จะบ่ค่อย ใหญ่เร็วเนาะจ้ะจะเป็นร่างกายแคระแกร็นก้นแหลมโค้งขึ้นจั่งซี้นะจ้ะเป็นลูกหมูที่เลี้ยงนานใหญ่ สำหรับการผสมพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นสายเลือดเดียวกันเนาะจ้ะ สำหรับเพื่อนๆเนาะจ้ะที่สนใจอาชีพการเลี้ยงหมูอยากจะเลี้ยงแบบว่า เพาะพันธุ์ลูกหมูขายเพื่อสร้างรายได้เสริมเข้ามาในครอบครัวเนาะจ้ะป้าแอ๋วก็อยากแนะนำว่าเวลาที่เราไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะจ้ะมาลงคอกลงฟาร์มเนาะเราต้องไปหาจากคนละหม้องละที่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าเอาพ่อพันธุ์มาจากฟาร์มหนึ่งอีกฟาร์มหนึ่งแล้วก็ต้องมาเอาแม่พันธุ์อีกฟาร์มหนึ่งจั่งซี้นะจ้ะเพื่อความมั่นใจว่าเขาเป็นคนละสายเลือดจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆจ๋าบัดนี้เราจั่งจะได้ผลผลิตที่แบบว่า สมบูรณ์น่ะนะลูกหมูที่ได้ก็จะเป็นลูกหมูที่เลี้ยงใหญ่ไว แล้วเวลาแม่หมูท้องสองท้องสามจั่งซี้เนาะจ้ะก็จะได้ลูกดกลูกหลายเนาะแต่ละรอบจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆจ๋ามันก็จะบ่เสียต้นทุนในการผลิตของเราเนาะจ้ะเพราะว่าหมูนั่นการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋ามันต้องมีต้นทุนค่าอาหารค่ายารักษาโรคเนาะจ้ะหลายๆอย่างเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าการเลี้ยงหมูมันมีต้นทุนเนาะก่อนเราจะลงทุนเราก็ต้องศึกษาก่อนเนาะการจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีลักษณะสวยงามหรือว่าเป็นลักษณะที่ดีมาผลิตลูกหมูให้เรา มันก็ต้องคัดสรรแหน่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วเนาะจ้ะป้าแอ๋วจะ ผลิตลูกหมูนั่นแยกออกเป็นสองสายเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าแยกกันไปเลยเนาะจ้ะก็จะบ่เป็นสายเลือดเดียวกันเนาะจะมีแบบว่าสาย แบบว่าหมูป่าผสมเหมยซานเนาะจ้ะอีกสายหนึ่งแล้วบาดอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสามสายเนาะจ้ะก็จะเป็นป่าผสมเหมยซานผสมดูล็อกเนาะจ้ะแยกไว้คนละโซนเนาะจ้ะ ผัวเมียเขาก็แยกไว้คนละโซนบ่ปะปนกันเนาะจ้ะ การผสมพันธุ์แต่ละรอบเนาะเพื่อผลิตลูกหมูให้ลูกค้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าบางคนเนาะจ้ะลูกค้าบางคนเพิ่นก็อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ฟาร์มนำป้าแอ๋วทั้งสองอย่างเลยเนาะจ้ะป้าก็เลยต้องแยกออกเป็นสองสายเนาะจ้ะไว้ให้ลูกค้าเนาะบ่ให้ปะปนกันน่ะนะจ๊ะเพื่อว่า ความมั่นใจกับลูกค้าเนาะจ้ะว่าหมูที่ซื้อไป บ่แม่นสายเลือดเดียวกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า คำว่าสายเลือดเดียวกันเนาะจ้ะบ่แม่นว่าตั้งแต่หมูคอกเดียวกันเดะจ้ะเพื่อนๆจ๋าสายเลือดเดียวกันหมายถึงว่า พ่อพันธุ์หนึ่งโตอาจจะผสมแม่พันธุ์ได้1 2 3 4 5เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าการไปซื้อหมูเนาะจ้ะอาจจะคนละแม่ก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าเขาเป็นพ่อเดียวกันเนาะจ้ะเขาก็คือสายเลือดเดียวกันเนาะการไปซื้อหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องเบิ่งดีๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดีๆแล้วก็ศึกษาถาม เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มดีๆว่า เป็นหมูสายพันธุ์จั่งใดมาจั่งใดเนาะจ้ะ ต้องสืบต้นสายปลายเหตุแหน่เนาะจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้ผิดพลาดอะนะจ้ะเพื่อนๆจ๋า การซื้อหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาลงคอกลงฟาร์มเนาะ เราจะต้องเลี้ยงไปอีกโดนอีกนานนะจ๊ะ อยู่นำเรานั่นนะ เพื่อผลิตลูกหมูให้เราเนาะ เพราะว่าแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเราดูแลดีๆ สุขภาพดีๆเนาะจ้ะ เพิ่นสามารถผลิตลูกหมูให้เรา 7 ปีถึง 10 ปีพู้นเด้จ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพิ่นสุขภาพดีๆเนาะจ้ะ ดูแลสุขภาพแม่หมู เราก็จะบ่ได้เปลี่ยนแม่พันธุ์ดู๋แม่พันธุ์บ่อยแม่นบ่จ้ะเพื่อนๆจ๋า เราก็บ่ได้เปลืองต้นทุนนั่นนะ เราก็จะมีตั้งแต่ขุนอาหาร แล้วก็รอรอบในการผลิตลูกของเพิ่นเนาะจ้ะ สร้างรายได้ให้เราเนาะ การเลี้ยงหมูป่าเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเราดูแลดีๆเนาะจ้ะ สภาพสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ อาหาร น้ำให้สะอาดเนาะจ้ะ เฮ็ดให้หมูของเราเนี่ยปลอดเชื้อโรคเนาะ บ่เจ็บบ่ป่วยจั่งซี้นะจ้ะ การเลี้ยงหมูก็ความเสี่ยงในการขาดทุนนี่ก็แทบจะบ่มีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าหมูที่เราเลี้ยงนี่บ่เจ็บป่วย บ่มีการสูญเสียนั่นนะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อจ้า กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปใหม่เนาะจ้ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อจ้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขอบพระคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ ถ้าสนใจเรื่องยาแล้วก็อาหารเสริมของหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทักมาหาป้าแอ๋วได้จ้า ป้าแอ๋วจัดส่งให้อยู่เนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ๋า โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า